อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับน้องอะคะ
คือแป๊บนึงนะคุณจะมาออกตัวให้เขาทำไมอ่ะ
แล้วทำไมเราจะออกตัวให้ไม่ได้อะคะ
เอ้า
ด่าคนอื่นได้
แล้วถ้าคุณอยู่ในห้องแล้วคนไหนเป็นคน
อย่าลืมค่ะขอทีละคน
อันนี้เขาพูดถึงอะไรอ่ะ
คือเอ้าแล้วคุณมีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรนี่มันห้องผม
คุณมีสิทธิ์อะไรไปด่า
ไม่พอใจคุณก็ลงไปแค่นั้นแหละ
ใช่แค่กะหรี่อีสานก็ดึงสำหรับความสำเร็จแค่ไปขายตัวแล้วแค่เป็นนักร้องแค่นั้นนะ
ใครคะอันนี้พูดถึงใครคะ
ก็พูดถึงลิซ่าไง
ลิซ่าเป็นอะไร
ลิซ่าก็ลิซ่าแค่อีกะหรี่อีสานคนหนึ่งแค่ประสบความสำเร็จไปขายตัวอยู่ประเทศนอกเป็นนักร้องแค่นั้นเหรอ
โอเคพูดอีก
คือเอางี้ดีกว่า ผู้หญิงที่พวกมึงเงียบกว่าดิไอ้ผู้หญิงที่พูดอยู่อ่ะคือเขาคุยกันเรื่องประเด็นอะไรคุณแล้วคุณมากันประเด็นอะไรอ่ะคุณไป
อ้าวก็ประเด็นที่คุณเปิดห้องด่าคนอีสานด่าลามถึงน้องลิซ่าด่าคนอื่นๆโดยที่มันไม่มี
แล้วกูเหรอไอ้สัตว์ตอนกูพูดอ่ะ
ใจเย็นๆค่ะคนอื่นเขารู้หมด
อีอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
จะขึ้นมาพูดเพื่ออะไร
ก็อยากรู้ไงคะว่า
ไม่แล้วมันพูดเหมือนพี่พูด
เอางี้ดีกว่างั้นมึงลงไปก่อนเลยอีสัตว์เสือกเขาจะคุยเรื่องกูกัน อีเหี้ย บ้าเปล่าอีเหี้ย
ไอ้ปลาทูทอดมึงอยู่แต่ในกะลา แล้วเสือกมีโทรศัพท์อีกไอ้ชิบหายปิดเอาไว้อย่าให้แม่งออกมา <laughs> แล้วอะไรรู้ป่ะ ให้แม่งแบตหมดอยู่ในนั้นน่ะ ใครแม่งห้ามมากดแม่ง